สวัสดีจ้า มาพ้อกับน้องมีนในช่วงอีสานมื้อละคำ อีสานมื้อละคำมื้อนี้เสนอคำว่า ปัว ปัว เป็นคำกริยา หมายถึง รักษา ตัวอย่างเช่น ลุงโอป่วงจั่งซี้ ให้หมอมาปัวดีกว่า หมายความว่า ลุงโอบ้าๆ บอๆ อย่างนี้ ให้หมอมารักษาดีกว่า มาพ้อกับอีสานมื้อละคำในเทื่อต่อไป สำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า